สวัสดีเพื่อนๆ วันนี้ลุงตุ้ยจะมาพาทำการทำแบตเตอรี่ ยี่สิบ โวลต์ ห้า แอมป์ ห้า เอส ได้แบบง่ายๆนะครับ ด้วยอุปกรณ์ตามนี้นะครับ ก็จะมี วงจรของแบตเตอรี่ไร้สายตรงนี้นะครับ ลุงตุ้ยก็แกะออกมาจากสว่านที่ไม่ได้ใช้งานนะครับ นี่เลย เดี๋ยวเราจะมาเอาตรงนี้ออกนะครับ นี่ขาที่ชาร์จแบตนะครับ ก็จะมีแผ่นนิกเกิล แล้วก็ ท่อหดของ ซองแบตเตอรี่นะครับ ตัวนี้เลย นะครับ แล้วก็จะมีสายไฟบ้างพอประมาณ และก็พลาสติกหดสำหรับหุ้มแบตเตอรี่นะครับ ทั้งหมดนี้รวมกันแล้วจะออกมาเป็นอย่างไร ขอเพื่อนๆติดตามรับชมนะครับ ต่อมาเราก็จะทำการ balance เซลล์แบตเตอรี่ของเราก่อนนะครับ แล้วลุงตุ้ยบอกก่อนนะครับ แบตเตอรี่ของเราเนี่ยลุงตุ้ยใช้ของมือสองนะครับ อ่าทั้งหมดเลย ส่วนตัวนี้ก็เป็นวงจรของแบตเตอรี่ที่ใช้กับสว่านไร้สายนะครับอ่าลุงตุ้ยไม่ได้ใช้งานแล้วก็เลยเอามาใช้งานตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะทำงานของเรานะครับ ก็คือ เราจะต้องทำการบัดกรี ลงไปตำแหน่งที่เขากำหนดไว้นะครับ ตรงนี้เลยมีขายึดอยู่ สามขาตรงนี้นะครับ นี่ แล้วเราก็ทำการจับ ตัวที่จะเอาออกนะครับ แล้วก็ทำการใส่ หัวแรงเข้าไปเลยนะครับ ให้ความร้อนเข้าไป แล้วก็ดึงด้วยนะครับ นี่ใกล้จะออกแล้วนะครับ นี่เลย เราก็แตะเข้าไปแล้วก็ดึงด้วย มันก็จะออกมาประมาณอย่างนี้นะ ง่ายๆนิดเดียวเลยนะครับ ต่อมาก็จะเป็น ตัวด้านบนตรงนี้นะครับ เป็นขาขั้วบวกกับขั้วลบนะครับ นี่เลย โอเค เราก็ทำเหมือนกันนะครับ ตรงนี้ ใส่หัวแรงเข้าไปตรงนี้นะครับ นี่เร่งความร้อนเข้าไป นะครับ ให้เขาตะกั่วเขาละลายนิดนึงนะครับ อ่าแล้วเราก็ดึงออกด้วยนะครับ ตรงนี้ต้องใช้ ไขควงเข้าไปช่วยงัดนิดนึงนะครับ มันจะได้ออกง่ายๆนะ นี่เห็นไหมครับ ออกมาแล้วโอเค ต่อมาเราก็ต้องมาเก็บ ชิ้นส่วนตรงนี้ก่อนนะครับ เนี่ยเศษตะกั่วที่อยู่ตรงนี้เพื่อนๆเราต้องอทำให้เขาเรียบร้อยนะครับ อย่าให้เขาชนกันนะครับ นี่เลยเราก็เอาหัวแรงลงไปเก็บให้เรียบร้อยเลยนะครับ โอเค ก็จะได้ประมาณอย่างนี้นะ นี่เลย โอเค เป็นอันใช้ได้แล้วนะครับ ตรงนี้เราตรวจเช็คดูให้เรียบร้อยเลยนะครับ นี่ ยี่สิบ โวลต์ ห้า แอมป์นะครับ แล้วก็ ห้า เอส ด้วย โอเค ตามนี้นะครับ นี่เลย ต่อมาเพื่อน เดี๋ยวลุงตุ้ยจะเอาอ่า อ่าซอง เก่าของแบตเตอรี่ตรงนี้ออกก่อนนะครับ เพราะว่ามันเก่าแล้วก็มันคนละสีกันด้วยนะครับ เดี๋ยวลุงตุ้ยจะทำให้มันเป็นสีเดียวกันนะครับ เพื่อที่จะได้น่าใช้หน่อยนะครับ อันนี้ถ้าเพื่อนๆจะทำเองก็เอาแบตใหม่ๆเลยก็ได้นะครับ แต่ว่าลุงตุ้ยทำให้ดูเป็นแนวทางเฉยๆนะครับ ให้ทำแบบนี้ก็จะใช้งานได้นะครับ โอเค แล้วเราก็เก็บเศษ ตะกั่วที่อยู่ตรงขั้วแบตให้หมดเลยให้เรียบเลยนะครับ นี่แล้วเราก็ใส่เข้าไปเหมือนเดิม กะระยะให้พอดีนะครับ แล้วเราก็จะใช้ ไดร์เป่าผมหรือตัวเป่าลมร้อนก็ได้นะครับตรงนี้ ระวังมือด้วยนะครับ นี่เลยเราก็ ใส่เข้าไปแบบนี้นะครับ ทำไปจนครบจำนวนเลยนะครับ นี่เลย ก็จะออกมาประมาณอย่างนี้นะ นี่เลยครับ โอเค นี่ก็คือแบตเตอรี่ หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ นะครับ ตรงนี้ โอเค ก็จะได้ประมาณอย่างนี้นะ ไอ้ตรงนี้ลุงตุ้ยทำ ส่วนที่มันเกินออกมาก่อนนะครับ เพราะว่า มันชาร์จได้ทีละแปดก้อนนะครับ ตรงนี้ตัว balance cell ของเรา เราก็มาลองมา test ดู อันนี้ สี่จุดหนึ่ง นะครับ อ่า สี่จุดหนึ่งสอง อันนี้ สี่จุดหนึ่งสอง สองก้อนนี้มันเท่ากันนะครับ เดี๋ยวลุงตุ้ยจะทำการติดให้มันเป็นชุดก่อนนะครับ นี่เลย ส่วน ตรงนี้เราก็รอให้เขา balance cell ให้เขาเต็มก่อนนะครับ โอเค ลุงตุ้ยก็จะใช้กาวช้าง ติดเข้าไปให้เขาติด ด้วยกันนะครับ หรือเพื่อนจะใช้ปืนกาวก็ได้นะครับ แต่ลุงตุ้ยจะใช้เป็นกาวช้างนะครับ โอเค เมื่อเขาติดตรงนี้เรียบร้อยแล้ว เราก็ ตรวจดูความแข็งแรงนะครับ ติดทั้งสองด้านเลยนะครับ ด้านล่างกับด้านบน ตรงนี้ แล้วเราจะดู ความเรียบร้อยนะครับ เพื่อน เดี๋ยวลุงตุ้ยบอกก่อนนะ การที่เราจะติด แบตเตอรี่เป็นคู่ๆแบบนี้ เราต้องทำให้เขาเป็นขั้วเดียวกันนะครับ เช่น ขั้วบวก ก็ต้องเป็นขั้วบวกด้วยกันนะครับ เป็นคู่ๆแบบนี้นะ นี่เลย แล้วเราก็เก็บเศษ ตะกั่วที่อยู่แบตเตอรี่เก่าออกก่อนนะครับ ขัดให้เรียบเลยนะครับ โอเค ก็จะได้ประมาณอย่างนี้นะ นี่ อันนี้ เดี๋ยวเราจะไปทำการบัดกรีนะครับ อ่า ตรงนี้มันยังไม่ติด อ่า เดี๋ยวเราก็ใส่กาวเข้าไป นะครับ นี่เลย โอเค แล้วก็ปล่อยให้เขาแข็งตัวก่อนนะครับ นี่เลย ดูให้ดีเลยนะครับ นี่ใส่เข้าไป ไม่ต้องเยอะนะครับ เอาแค่ให้เขาติดกันก็พอแล้วนะครับ ต่อมาเราก็จะทำ ทีละชุดไปเรื่อยๆแบบนี้เลยนะครับ ก้อนไหนเต็มเราก็เอาออกมาทำงานนะครับ ส่วนก้อนไหนที่เป็นสีน้ำเงินและยังสภาพดีอยู่เราก็ไม่ต้องเปลี่ยนนะครับ ลุงตุ้ยจะเปลี่ยนเฉพาะที่มันเป็นสีอย่างอื่นนะครับ ให้มันเป็นโซนเดียวกันแบบนี้นะครับ แล้วเราก็ทำการ ห่อเข้าไปใหม่นะครับนี่แล้วก็เป่าให้ร้อนแบบนี้เลยนะครับ โอเคก็จะออกมาประมาณอย่างนี้นะแล้วเราก็จะจับเป็นคู่ๆตรงนี้ ลุงตุ้ยบอกไปแล้วนะครับว่าบวกลบต้องดูให้ดีนะครับ ต่อแบบขนานนะเพื่อนไม่ได้ต่อแบบอนุกรม เพราะฉะนั้นต้องใส่ ให้เหมือนกันนะครับบวกก็คู่กับบวกลบก็คู่กับลบแบบนี้นะครับโอเคก็จะออกมาประมาณนี้แล้วเราก็เอาไป balance เซลล์ต่อนะครับเพราะว่าตรงนี้ลุงตุ้ยจะทำให้เสร็จทีเดียวเลยนะครับก็เลยเอามาทำงานตรงนี้ก่อน แบบนี้เลยนะครับทั้งหมดสิบก้อนนะลุงตุ้ยจะใช้ แบตเตอรี่ทั้งหมดสิบก้อนนะครับห้าชุดแบบนี้เลยนี่ เมื่อ เราทำตรงนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะเอาไปชาร์จ ใหม่นะครับทำให้ ให้แบตมันเท่ากันเลยนะครับตรงนี้โอเคเราก็จะใส่เป็น คู่ๆลงไปแบบนี้นะครับนี่เลย อ่าแล้วเราก็ติดกาวเข้าไปแบบนี้นะครับโอเค นี่แล้วเราก็ใส่ลงไปแบบนี้เลยนะอ่าขั้วบวกขั้วลบต้องดูให้ดีนะครับเราก็จะทำการชาร์จไปทีละชุดแบบนี้นะครับอ่าชุดนี้ได้แปดก้อนนะครับตรงนี้ โอเค แล้วเราก็ทำการ เสียบ ไฟเข้าไปแบบนี้นะครับถ้ามันเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือแบตมันจะ เท่ากันนะครับนี่เลย อ่าต่อมาเมื่อแบตทำการชาร์จเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วลองมาวัดดูนะครับตรงนี้ สี่จุดหนึ่งสี่ นะครับนี่เห็นไหมเพื่อน อ่า สี่จุดหนึ่งสี่ บางก้อนก็ สี่จุดหนึ่งสอง ก็ได้อยู่นะครับเพื่อนๆอ่าห่างกันนิดหน่อยไม่เป็นไรนะครับนี่ สี่จุดหนึ่งสาม ตรงนี้ สี่จุดศูนย์ ก็เอาไปเติมเข้าไปนะครับ นี่เลย นะครับ ก็ชาร์จให้เขา อยู่ใกล้เคียงกันเลยนะครับตรงนี้ เมื่อเสร็จตรงนี้แล้วต่อมาเดี๋ยวลุงตุ้ยจะจัดเป็นชุดตรงนี้ก่อนนะครับเราจะทำเป็นแถวยาวๆแบบนี้นะครับสลับกันไปเป็นบวกเป็นลบแบบนี้นะครับนี่กลับกันแล้วก็ก้อนที่เหลือก็จะเอามาเติมด้วยนะครับ ต่อมาเดี๋ยวลุงตุ้ยจะทำการบัดกรีนะครับตรงนี้ นี่เลย เพื่อนจะใช้ไอ้บัดกรีแบบสายไฟก็ได้นะแต่ลุงตุ้ยจะใช้ตัวนี้นะครับเครื่องเชื่อมจุดตัวนี้ของลุงตุ้ยนะครับ ก็จะเอามาใช้งานกับ การทำงานครั้งนี้นะครับ นี่เลยเราก็ ทำการเสียบปลั๊กเข้าไปนะครับ แล้วก็ตั้งไปที่ตำแหน่งที่เรา กำหนดไว้นะครับนี่เลยแล้วก็ทำการสปอตเลยนะครับ ตรงนี้อ่าอันนี้ไม่อันตรายนะครับเพื่อน ตรงนี้ใช้งานได้แล้วก็เหยียบ เข้าไปแบบนี้เลยนะครับนี่กดเข้าไป แล้วก็เหยียบสวิตช์นะครับ มันก็จะทำการ สปอตให้เราแบบนี้เลยนะครับ นี่ใช้งานสะดวกง่ายนะครับ นี่เลยครับ โอเค ก็จะออกมาประมาณแบบนี้นะ นี่เพื่อน อชุดแรกก่อนก็ได้ เดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวลุงตุ้ยจะตัดขาเผื่อไว้หน่อยนึงนะครับ เผื่อไปบัดกีนะครับ ตรงนี้ โอเค เราก็พับเอาไว้นะครับ นี่ อันนี้ขั้วลบนะครับ เสร็จไปแล้ว ต่อมาก็เป็นขั้วบวกใช่ไหมครับ อันนี้ เราก็วางลงไป แล้วก็ทำการสปอตเลยนะครับ นี่เลย อันนี้ต้องใจเย็นๆนิดนึงนะครับ เราก็ต้องค่อยๆทำไปนะครับ ตรงนี้ โอเค นี่เลยครับ อ่า ขั้วบวก เราต้องทำทั้งหมดห้าชุดนะครับ แบบนี้เลย นี่ เข้าไปแบบนี้เลยนะครับ ไม่ยากเลยนะเพื่อนๆ เราทำบ่อยๆ แล้วเดี๋ยวเราก็จะทำเป็นเองนะครับ ลุงตุ้ยก็พอจะทำได้นะเพื่อนๆ ตรงนี้เราเอาขามาไว้ข้างเดียวกันนะครับ ตรงนี้ โอเคก็คือ เสร็จไปแล้วนะครับ หนึ่งชุด ชุดที่สอง เราก็ทำการ เชื่อมเข้าไปเลยนะครับ ตรงนี้ ทำทั้งหมดห้าชุดใช่ไหมครับ ที่ลุงตุ้ยบอกทีแรกนะครับ โอเค เราก็ค่อยๆทำไปนะครับ ตรงนี้ อันนี้ลุงตุ้ยทำให้ดูเป็นแบบเป็นแนวทางนะเพื่อนๆ เพื่อนก็เอาไปหาวิธีดัดแปลงเอานะครับ เพราะว่า ลุงตุ้ยใช้แต่ของมือสองทั้งหมดเลยนะครับ เป็นของที่ใช้งานแล้วคุณภาพก็จะไม่ไม่เต็มร้อยนะครับ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็โอเคนะครับ นี่เลยก็จะออกมาประมาณอย่างนี้นะ นี่ ขั้วบวก อันนี้ต้องดูแต่ทีแรกแล้วนะครับว่าห้ามสลับนะครับให้เป็นคู่คู่แบบนี้เลยนะครับ นี่เลยเราก็วัดให้ดีแล้วเราก็ตัด ให้พอดี แล้วเราก็ทำการ ให้เสร็จจนครบห้าชุดเลยนะครับ นี่ก็จะออกมาประมาณอย่างนี้นะ เดี๋ยวลุงตุ้ยตั้งตรงนี้หน่อยเพราะว่าสาย มันไปโดนตัวปรับตัวเร่งนะครับ ตรงนี้ โอเค เราก็วางตรงนี้เข้าไปแบบนี้นะครับ เพื่อนก็ลองอทำตามก็ได้นะครับ เราก็มีแบตเตอรี่ ยี่สิบ โวลต์ใช้ได้ง่ายๆเลยนะครับ ตัวนี้ ห้า แอมป์ตัวนี้ลุงตุ้ยไม่แน่ใจว่าเอาไปสตาร์ทมอเตอร์ไซค์ได้หรือเปล่า อันนี้ต้องลองนะครับ แต่ว่า ลุงตุ้ยจะทำใช้กับ งานที่เกี่ยวกับ ยี่สิบ โวลต์นะครับ งานที่ ที่ไม่ถึง ยี่สิบ โวลต์ จะเป็น สิบห้า สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ก็ได้อยู่นะครับ ถ้าเกินจากนั้นเราใช้ไม่ได้นะ นี่เลย เราก็ทำออกมาแบบนี้นะ ลุงตุ้ยก็ทำแบบนี้ตามความเข้าใจที่ว่า ลุงตุ้ยทำเป็นใช้งานเองนะครับ เพื่อนๆก็ลองทำดูแล้วก็เอาไปใช้งานที่เราต้องการนะครับ ตรงนี้ อ่าเราไม่ได้ทำค้าขายนะเพื่อนๆ นี่เราเรียนรู้แบ่งปันกันนะครับ ลุงตุ้ยก็มีความรู้ประมาณอย่างนี้เอามาแบ่งปันให้เพื่อนๆได้ทำตามนะครับ โอเค เราเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับ นี่เลย ก็ทำไปเรื่อยๆนะครับ ระหว่างที่เรารอแบตเตอรี่ที่จะชาร์จชุดที่เหลือนะครับ นี่เราก็ทำตัวนี้เข้าไป ใกล้เสร็จแล้วนะครับ นี่เลย โอเค ใจเย็นๆนะครับเพื่อนๆ ตรงนี้ถ้าไฟมันแรงเราก็ปรับได้นะครับ ตรงนี้มันมีที่ปรับไฟอยู่นะครับ นี่ โอเค ก็จะออกมาประมาณอย่างนี้นะเพื่อนๆ แล้วเราก็ตรวจเช็คความแข็งแรงด้วยนะครับ ตรงนี้ต้องต้องติดทุกอันนะครับ จะหลุดไม่ได้นะครับต้องยึดให้แน่นเลยนะครับ ตรงนี้ โอเค ก็จะได้ครบแล้วนะครับ อันนี้ทั้งหมดห้าชุดนะครับ ตรงนี้เลยนะครับ เราก็ทำไปจนครบเลยนะครับ ดูทุกขั้วนี่ต้องติดนะครับ เวลาเพื่อนบัดกรีเพื่อนก็ต้องตรวจเช็คด้วยนะครับ นี่ก็จะออกมาประมาณห้าชุดแบบนี้นะ นี่แล้วเราก็ดูตัวนี้ลุงตุ้ยจะให้อยู่ด้านหน้าเลยนะครับ ที่มีขายื่นออกมานะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองติดกาวตรงนี้อีกทีหนึ่งนะครับ ก่อนที่เราจะติดกาวเราต้องดูขั้วให้ถูกต้องด้วยนะครับ เดี๋ยวลุงตุ้ยจะบอกอีกทีหนึ่งมันต้องสลับกันแบบนี้นะครับบวกกับลบแล้วเอามาติดกันนะครับ นี่ดูทั้งสองด้านเลยนะครับ ให้เขาแข็งแรงนะครับ ตรงนี้อ่าแล้วเราก็เอามาทาบดูตรงนี้นะ ลบบวกลบแบบนี้นะครับ นี่ แล้วเอาก้อนอ่าแรกที่แยกเอาไว้เอามาติด แล้วเราก็ไล่ดูเลยนะครับ บวกลบบวกลบแบบนี้เลยนะครับ นี่เพื่อนอ่าเพื่อเราจะได้ไม่งงนะครับ เราจะทำเป็นอ่าเป็นชุดแบบนี้เลยนะครับ เราก็เอากระดาษกันไว้ก่อนก็ได้นะครับ นี่แล้วเราก็ไฟกันแบบนี้เลยนะครับ ทีละสองจุดนะครับ นี่เลย โอเค ตรงนี้ต้องใช้ประมาณสองแผ่นนะครับ นี่ โอเค ตรงนี้ด้วยนะครับ นี่เลย แตะเข้าไปแบบนี้นะครับ นี่ แล้วเราก็บังไว้ก่อนก็ได้นะครับ นี่เผื่ออวงจรหรือโลหะอย่างอื่นไปโดนได้นะครับ ตรงนี้เราก็ทำการบัดกรีชุดที่เหลือนะครับ ถ้าเราทำแบบนี้มันจะไม่งงนะเพื่อนเอาพลาเทปปิดไว้แล้วมันก็จะมองเห็นเป็นคู่ๆแบบนี้นะครับ นี่ ตรงข้างล่างเนี่ยที่ลุงตุ้ยบอกว่าต้องสลับขั้วไว้แบบนี้นะครับ บวกลบบวกลบ เมื่อเราเสร็จหนึ่งข้างแล้ว เราก็ต้องปิด กระดาษเอาไว้แบบนี้เลยนะครับ เพื่อที่เวลาเราวางหรือเผลอพวกโลหะกรรไกรอะไรไปโดนอย่างเงี้ยมันจะได้ไม่ช็อตนะครับ นี่ต่อมาเพื่อนเรารู้แล้วว่าข้างล่างตรงเนี้ย อ่ามันเป็นขั้ว ขั้วบวกใช่ไหมครับ เมื่อเราสับมาเป็นขั้วลบ เราก็มาจับชุดแบบนี้เลยนะครับ นี่เราก็แตะเข้าไป มันก็จะออกมาประมาณอย่างนี้นะ นี่เลย โอเค ตรงนี้ต้องไม่ผิดนะเพื่อน อ่า แล้วเราก็ปิดเอาไว้แบบนี้นะครับ มันก็จะมองเห็นว่าเป็นคู่แบบนี้นะ นี่ เราก็ตัด แผ่นนิกเกิลออกมา ให้เป็น ชุดแบบนี้เลย นี่ใส่สองด้านแบบนี้นะครับ อ่า ก็จะเป็นอัน เสร็จแล้วนะนี่ อันนี้คือชุดสุดท้ายนะครับ นี่เลย นี่ เดี๋ยวเรามาดูผลงานกันนะครับ เมื่อเราแกะตรงนี้ออก เนี่ยเพื่อนเห็นไหมมันจะสลับกันแบบนี้นะ นี่ อันนี้ขั้วบวก อันนี้ขั้วลบ หลังจากนั้นแล้ว เราต้องพันตรงนี้ ให้แข็งแรงอีกทีนึง ด้วยกระดาษเทป หรือเทปแบบนี้ก็ได้นะ เป็นพลาสติกแบบนี้ แล้วก็ทำให้เขาแข็งแรงเป็นพื้นเดียวกันเรียบๆแบบนี้นะ เพื่อที่เราวาง วงจรลงไปมันก็จะอยู่เรียบๆแบบนี้นะครับ นี่ ตรงนี้เดี๋ยวลุงตุ้ยจะบอกก่อน มันจะมีบอกนะ เพื่อนๆตรงนี้ นี่ด้านบนเราดูว่าเป็นขั้วบวกใช่ไหมครับ เราก็ต้องให้อยู่ตรงกับ B บวกที่ ที่วงจรนะว่ามันจะระบุแบบนี้นะครับ นี่ ขั้วบวกก็คือ B บวกนะครับ เราห้ามสับกันนะครับ นี่เราก็จะวางไปให้ใกล้ที่สุดนะครับ ให้อยู่ตรงกลางเลย นะครับ พอกดมันแน่นเสร็จปุ๊บ มันก็จะ ตรงแบบนี้เลยนะครับ นี่บวกกับ B บวกนะครับ ตรงนี้ลบกับ B ลบแบบนี้นะครับ โอเค ก็จะได้ประมาณอย่างนี้นะ อันนี้คือเสร็จขั้นตอนนี้ไปแล้วนะครับ ต่อมา เดี๋ยวเรา จะมาทำการต่อ เข้าไปนะครับ เป็นชุดๆแบบนี้เลยนะ โอเค เราก็ทำการบัดกรีเลยนะครับ เริ่มตั้งแต่ B บวกก่อนก็ได้นะครับ หรือ B ลบก็ได้ อยู่ที่เราเลยนะครับ นี่เราก็ใส่ เนื้อตะกั่วเข้าไปก่อนแบบนี้นะครับ แล้วก็ใช้สายไฟสีแดงก็ได้นะ เพื่อเราจะไม่งงนะครับ ขั้วบวก B บวกเนี่ยให้ใช้สีแดงเลยนะครับ ต่อมาชุดที่สองก็คือ บี สาม แบบนี้นะครับ นี่เพื่อนเราไล่เอาจาก B บวกไปเลยนะครับ เพื่อนจะได้ไม่งงนะครับอ่ามันเป็นชุดของ บี สาม แบบนี้นะ นี่เราก็ แตะเข้าไปแบบนี้นะครับ ใส่เนื้อตะกั่วเข้าไป แล้วก็เดินสายไฟให้พอดีนะครับ อ่าแล้วก็ทำการบัดกรีเข้าไปตรงนี้นะครับ นี่ บี สาม แบบนี้นะก็จะออกมาประมาณนี้แล้วเราก็จัด ให้สายไฟเขาแนบๆไปแบบนี้นะครับอ่าต่อมาชุดสุดท้ายเป็น บี หนึ่ง นะครับนี่ เราก็ใส่เข้าไป ที่ตรงขั้วนะครับนี่เติมตะกั่วเข้าไป แล้วก็ทำการบัดกรีตรงนี้นะครับนี่ แล้วก็โน้มมาหา ตำแหน่ง บี หนึ่ง นะครับ นี่เลย ชุดนี้เป็นขั้วบวกนะครับฝั่งนี้สีแดง ก็เป็นอันเสร็จนะครับแล้วเราก็ตรวจเช็คให้เรียบร้อยตรงนี้ก่อนนะครับนี่เลย ดูให้แข็งแรงเลยนะครับนี่ B บวกเรียบร้อยแล้วนะครับฝั่งนี้ โอเคต่อมาเราจะมาทำ B ลบกันนะครับ นี่เราก็เริ่มตั้งแต่ B ลบตรงนี้เลยนะครับนี่ ใส่เนื้อตะกั่วเข้าไปแล้วก็เดินสายไฟอันนี้ลุงตุ้ยจะใช้ B ลบ ด้วยสายไฟสีเขียวนะครับ ตรงนี้ เพื่อนต้องใช้สายไฟเส้นใหญ่นิดนึงนะครับ ที่ลุงตุ้ยเอามาให้ดูทีแรกนะมันเล็กไปนิดนึงนะครับนี่เราก็แตะเข้าไปแบบนี้เลยนะครับ นี่ เริ่มตั้งแต่ B ลบเลยนะครับต่อมา เมื่อถึง B ลบแล้ว ก็จะเป็น บี สอง นะครับเราก็ทำการเติมน้ำยาเข้าไป ตรงนี้นะครับเพื่อให้มีเนื้อตะกั่วแล้วเวลาเราบัดกรีใส่สายไฟมันก็จะง่ายนะครับตรงนี้เลยเพื่อนจะใช้สายไฟสีดำก็ได้นะครับ หรือจะใช้สีแดงทั้งหมดก็ได้อันนี้แล้วแต่เลยนะครับอันนี้ไม่ได้จำกัดนะครับแต่ว่าเพื่อที่เราจะได้ไม่งงก็ควรจะ สลับสีสักนิดนึงนะครับ นี่ที่เหลือก็คือ บี สี่ ใช่ไหมครับ นี่เลยเราก็ ใส่น้ำยาเข้าไปแบบนี้นะ แล้วก็ แตะไปที่ขั้วลบนะครับ ก็เป็นอันเสร็จนะนี่เพื่อนๆเราก็ตรวจเช็คให้เรียบร้อยตรงนี้ก่อนนะครับ นี่ดูความแข็งแรง อ่าถ้าตรงไหนยังไม่แข็งแรงก็ ทำการแก้ไขเลยนะครับต่อมาเพื่อนเมื่อเราเช็คเรียบร้อยแล้วเราต้องมาเทสดูนะครับว่าเขาจ่ายอ่าตรงนี้หลุดแล้วเห็นไหมเพื่อน นี่ตรงนี้ลุงตุ้ยอาจจะผิดพลาดไปนิดนึงนะครับอันนี้ต้องขอโทษด้วยนะครับมันไม่ใช่ปัญหานะเพื่อนเราก็บัดกรีเข้าไปใหม่แค่นั้นเอง นะครับต่อมาเราจะทำการ เทสดูนะครับนี่คือขั้ว P บวก P ลบก็คือ อที่เขาจ่ายไฟออกมานะครับนี่คือ ยี่สิบจุดเจ็ด โวลต์เลยนะครับตรงนี้ โอเคตรงนี้ มันจะเป็นขั้วบวกกับขั้วลบก็คือ P ลบ P บวกอะไรแบบนี้นะครับนี่ แล้วเราก็ทำสัญลักษณ์เอาไว้ก็ได้นะครับ เพื่อเราจะได้ไม่งงนะครับนี่ลองเทสดู ใส่เนื้อตะกั่วเข้าไปนะครับเพื่อเวลาเราจะต่อสายไฟออกมาใช้งานก็ต่อจากตรงนี้ได้เลยนะครับ นี่ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยเลยนะครับตรวจเช็คความแข็งแรงอีกรอบหนึ่งนะครับก่อนที่เราจะทำการ ห่อด้วยพลาสติกหดนะครับนี่ลองใช้เครื่องนี้วัดก็ได้นะครับ ยี่สิบจุดเจ็ด นะครับ โอเค ยี่สิบจุดเจ็ด โวลต์ ก็ได้ประมาณนี้นะ ต่อมาขั้นตอนสุดท้ายนะเพื่อนๆ เราก็จะทำการห่อด้วยพลาสติกหดใช่ไหมครับ เพื่อความสวยงามและก็ป้องกันวงจรด้วยนะครับ เพื่อที่วงจร ของแบตตัวนี้จะไม่ไปชนกับเครื่องมือของเรานะครับ นี่เราก็ ห่อให้ เรียบร้อยเลยนะครับ ก่อนที่เราจะทำการเป่าด้วยลมร้อนนะครับ เพื่อนจะใช้ไดร์เป่าผมก็ได้นะครับ นี่แล้วเราก็ใช้เทปใสช่วยด้วยนะครับ ตรงนี้ปิดให้แน่นเลยนะครับ ส่วนด้านบนนี้เราก็ตกแต่งการห่อตรงนี้ อยู่ที่เพื่อนๆเลยดีกว่านะครับ เพื่อนจะไม่ห่อก็ได้นะ แต่ว่า มันก็จะเสี่ยงนิดนึงนะครับ เวลาเราเผลอหรืออุปกรณ์โลหะเราไปชนวงจรมันก็จะเสียหายได้นะครับ นี่เลย สรุปแล้วก็คือห่อด้วยกระดาษอะไรก็ได้แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับ นี่ลุงตุ้ยก็จะห่อแบบนี้เลยนะครับ นี่แล้วเราก็ ทำเอาที่เป่าลมร้อนมาเป่าเลยนะครับ นี่ตัดแต่งให้เรียบร้อยเพื่อความสวยงามนะครับ นี่เลย ลุงตุ้ยก็ทำได้ประมาณอย่างนี้นะ นี่ ก็ตอนนี้มันยังไม่ ไม่ได้เป่าลมร้อนนะครับ เมื่อเราเป่าลมร้อนไปแบบนี้ใช้เบอร์อ่อนๆนะครับ พลาสติกมันก็จะหดรัดแน่นแล้วมันจะตึงแบบนี้เลยนะเพื่อนๆ แต่อย่าเป่าเยอะนะครับ ถ้าเป่ามากๆพลาสติกมันจะละลายออกนะครับ นี่มันก็ได้ออกประมาณอย่างนี้นะ แล้วตรงนี้ขั้วบวกกับขั้วลบเนี่ยเราก็ต้องเจาะรูด้วยนะครับ เพื่อที่สายไฟ เราจะเอาเข้าไป ดึงไฟออกมาใช้งานตรงนี้นะ นี่เราก็ทำการบัดกรีเข้าไปแบบนี้เลยนะครับ ตรงนี้ โอเค อ่าขั้วบวกกับขั้วลบตามนั้นเลยนะครับ นี่ใส่ให้ตรงสีเลยก็ได้นะครับ โอเค ส่วน ตัว ชาร์จ นี่เดี๋ยวลุงตุ้ยขอเพิ่มเติมตรงนี้นิดนึงนะครับอ่าที่ชาร์จเวลาแบตหมด อ่าเดี๋ยวลุงตุ้ยจะออกแบบตัวนี้นะ นี่ลุงตุ้ยก็จะใช้หลอดชาไข่มุกที่นี่มันจะใหญ่พอกับที่แจ็คตัวเมียของเรามันจะลงไป แล้วลุงตุ้ยก็จะเจาะรูเพื่อเอาสายไฟขึ้นมาตรงนี้นะครับ นี่ สองเส้นบวกกับลบ แล้วเราก็หาวิธีติด ตรงนี้ให้แข็งแรงเลยนะครับแต่ลุงตุ้ยก็จะใช้เทปใสนี่แหละครับ พันรอบๆเลยนะครับ ตรงนี้ เราตัดให้พอดีเลยนะครับ นี่ แล้วก็เอาเทปใสพันลงไปแบบนี้เลยก็ได้ อันตรงนี้เพื่อนจะออกแบบอย่างไหนก็ได้นะครับ อันนี้ลุงตุ้ยทำแบบง่ายๆตรงนี้เลยนะครับ นี่เลยอุปกรณ์ที่ ไม่ได้ซื้อหาเลยนะครับ นี่ พันสักหัวท้ายก็น่าจะอยู่แล้วนะครับ แล้วก็จะไปช่วยยึด พลาสติกหดที่เราทำทีแรกให้หนาขึ้นนิดนึงด้วยนะครับ ส่วนแจ็คตัวเมียตัวเนี้ยเพื่อนๆลุงตุ้ยก็บอกหลายครั้งแล้วนะครับว่าเพื่อนคงจะเก่งแล้วนะครับ ก็คือแป้นใหญ่ๆเนี่ยจะเป็นขั้วบวกใช่ไหมครับ ส่วนขาเล็กๆสองข้างนั้นน่ะเป็นขั้วลบ แต่เราจะใช้ขาเดียวนะครับสำหรับขั้วลบ เพราะฉะนั้นเราก็ทำการบัดกรีใส่เข้าไป ให้ถูกขั้วนะครับ ตรงนี้แป้นใหญ่ๆขั้วบวก แล้วก็ใส่ท่อหดด้วยนะครับ นี่ ส่วนขาเล็กๆนั้นเป็นขั้วลบ เราก็ใส่ท่อหดเข้าไปด้วยเช่นกันนะครับ เมื่อได้ตรงนี้แล้วเราตรวจเช็คความแข็งแรงแล้ว แบบนี้นะครับ นี่บวก นี่ลบ เราก็ ยัดเข้าไปในหลอดเลยแบบนี้นะครับ มันก็จะพอดีเลยเห็นไหมครับเพื่อนเนี่ย ง่ายนิดเดียวเลยนะครับ เราก็มีที่ชาร์จ แบบนี้เลย ง่ายสำหรับลุงตุ้ยนะ ลุงตุ้ยจะเอาของใกล้ตัวที่สุดนำมาใช้งานนะครับ แล้วเราก็ลองเทสดูก็ได้นะครับ ตรงนี้ ยังเป็น ยี่สิบจุดศูนย์เจ็ด โวลต์อยู่นะครับ อันนี้ ลุงตุ้ยจะใช้ กับพัดลม สิบสอง โวลต์ตรงนี้เลย จริงๆแล้วมันใช้ไม่ได้นะครับ เพราะว่ามอเตอร์มันแค่ สิบสอง โวลต์ เพราะฉะนั้นลุงตุ้ยจะเปิดให้ดูแป๊บหนึ่งนะครับ นี่ ให้รู้ว่ามันใช้งานได้นะครับ นี่เดี๋ยวลุงตุ้ยเปิดแป๊บหนึ่งนะครับ ห้ามเปิดนานนะครับ เพราะว่ามอเตอร์เนี้ยมันแค่ สิบสอง โวลต์นี่ พอติดแล้วก็โอเค แล้วเราก็ดึงออก พัดลมแบบนี้ก็ได้ นี่ให้ให้รู้ว่าเขาจ่ายไฟมาแบบนี้นะครับ นี่ ตรงนี้ก็ใช้ได้ แต่ว่าเปิดนานไม่ได้นะครับ เพราะว่าพัดลมแค่ สิบสอง โวลต์เหมือนกันนะครับ ต่อมาลุงตุ้ยจะมีเครื่องดูดฝุ่นตัวนี้มันใช้ สิบเก้า โวลต์ แบบนี้เห็นไหมครับ ตัวนี้ได้สบายเลยนะครับ นี่เดี๋ยวลุงตุ้ยจะชาร์จให้ดูนะครับ โอเคเราก็ทำการต่อสายตรงนี้เห็นไหม ลุงตุ้ยก็ทำขึ้นมาสำหรับเทสงานนะครับ เสียบเข้าไปนี่มันจ่ายไฟมาที่เครื่องดูดฝุ่นตรงนี้แล้วนะครับ นี่เลย โอเค นี่เขาก็ทำงานแล้วนะครับ ตรงนี้ เขาก็จ่ายไฟ ที่แบตเขามีนะครับ ก็จะเข้ามาที่หุ่นยนต์ดูดฝุ่นของเราแบบนี้นะครับ อันนี้ใช้ได้สบายเลยนะครับ เพราะว่าของเขาชาร์จที่ สิบเก้า โวลต์เท่านั้นเองครับ แต่ แบตของเราเนี่ย ยี่สิบ โวลต์ ต่อมาเพื่อนนี่ลุงตุ้ยลงคลิปให้เพื่อนดูไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับ เป็น step down ตัวปรับโวลต์นะครับ ตรงนี้ ยี่สิบ ใช่ไหมครับ เราก็ปรับไปที่ ยี่สิบ ถึง ยี่สิบเอ็ด ก็ยังได้นะครับปรับไปที่ ยี่สิบสอง ก็ได้นะครับ นี่เราก็ปรับขึ้นไปออยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด โวลต์แล้วกันนะครับจะได้ง่ายๆนะครับ นี่ ยี่สิบเอ็ด โวลต์ แล้วเราก็ทำการชาร์จได้เลยนะครับ ตัวนี้ โอเค ก็จะเป็นอัน ไฟก็จะวิ่งเข้าไปที่แบตเตอรี่ที่เราทำกันวันนี้นะครับ นี่เลยก็ใช้งานได้นะครับ ถ้าเต็มแล้วไฟเขาก็จะตัดนะครับ ตรงนี้ไม่ต้องกังวลเลยนะครับ โอเค แล้วเราก็เอาไปใช้งานตามที่เราต้องการเลยนะครับ นี่เพื่อนไฟมันก็จะชาร์จเข้าไปแบบนี้นะครับ คลิปนี้ลุงตุ้ยก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าเพื่อนชอบก็กดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้กับลุงตุ้ยพาทำด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ขอพระเจ้าอวยพรให้กับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ให้มีสันติสุขทุกๆวัน คิดทำสิ่งใดก็สมใจปรารถนาทุกประการนะครับ มีสุขภาพที่แข็งแรง ร่ำรวยมั่งคั่ง ทุกๆคนนะครับ สวัสดีครับ